ตอนนี้มาแล้วนะครับ สำหรับขบวน สองห้าเก้า นะครับ ต้นทาง ธนบุรีนะครับ ไปทางน้ำตกนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ สะพานที่เห็นด้านหน้านู้นนะครับ คือชุมทางหนองปลาดุกนะครับ พอดีแอดซูมกล้อง นะครับ ให้ดูนะฮะ นี่นะฮะสะพานชุมทางหนองปลาดุกนะสะพานข้ามทางรถไฟ นะครับ เห็นไกลๆเราจะรู้เลยว่าทำขบวนโดย ปู่ GEK นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะฮะ นี่ขบวนมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่นะฮะมาแล้วนะครับ ปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับ โอ้วันนี้ทำพหุมาด้วยนะครับ เห็นไม่ถนัดนะครับ ทำพหุมาด้วยนะครับ เหมือนจะทำพหุมากับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ